ทำเป็นธรรมทำเราทำรามบูชาธรรม รามบูชาธรรม รามบูชาธรรม
มั่นแม่นกะการดี นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีที่ห้า มีปัญหาคับใจ สิ่งที่ช่วยได้คือกลุ่มรามบูชาธรรม
เป็นเขาไม่เชื่อหรอกครับว่าเข้าไปกลุ่มไปทำไมนะครับเขาคิดว่าไปจีบสาวจริงๆแล้วเป็นช่วงชีวิตที่มีปัญหาคือเราไม่ใช่คนที่เหมือนกับคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นเขาเรียกเป็นประธานกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆกัน กลุ่มที่ใหญ่ในรามเขาก็เลยไม่เชื่อใจนะครับในการเข้ากลุ่มต้องการหาคำตอบในชีวิตช่วงนั้นพอดีไปปุ๊บก็เรียนจบเลยครับ
ไปที่เรียนไม่จบ
ใช่ไม่ได้ไม่จบมีปัญหาก็วิชาที่ยากที่สุดกองไม่หมดครับแล้วก็จบตอนนั้นแหละ
และแล้วก็เรียนจบ แต่สิ่งที่พบว่าลงตัวกับชีวิตคือ ทำงานฟรีที่ศรีษะอโศก จังหวัดศรีสะเกษ
ตอนอยู่กลุ่มรามมาติดใจศีรษะโศกครับไปรู้จักเด็กเขาโทรเขาเขียนจดหมายไปชวนว่าให้มาช่วยรับน้องพอปีที่สองมาช่วยงานที่มารับน้องรับเด็กมหนึ่งที่ศีรษะครับ แล้วนักแก่นฟ้าให้เด็กมาขอตังค์ซื้อขนมกิน บอกมีแค่สองร้อยบาทเออนั่นแหละเอามาหมดว่างั้น ก็เลยไปหมดเลยไม่ได้กลับบ้านครับแน่ไม่ให้กลับบ้านสี่ปีแน่ให้กลับบ้านนะครับจบแล้วก็ก็ไปทำงานอาสาสมัคร เอ็น จี โอ อยู่ปีหนึ่ง แล้วก็มาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านแต่เอ๊ะมันอะไรทำไมต้องเป็นมันต้องอาศัยกันชาวบ้านเอ๊ะทำไมเราพึ่งตัวเองไม่ได้ ก็เลยศึกษามาแล้วก็ไปกินมังสวิรัติมาแล้วเนาะก็เป็นชาวโศกแล้วหนึ่งปีแล้วก็เลยตัดสินใจสมณะดูแลเราเยอะ มีเวลาอยู่กับสมณะ ฝึกมาใหม่ๆผมก็ทำนามาเนาะจนทำจนคล่องแล้วนาไม่มีคนทำไปดูนาเขาช่วยเขาหน่อยดิ เขาจะได้เขาสะดวกซื้อรถไถเขาไปซื้อรถไถเขากลับมาอ้าวไม่มีคนทำนาแล้วต้องทำนา ก็ทำนามานะครับจนสุดท้าย มาเขามีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ก็เริ่มลงไปแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นนักศึกษามาก่อนทำกิจกรรมมาก่อนเวลามีงานในชาวโศกช่วงแรกๆผมก็จะ รับทุกเรื่องทำหมดทุกเรื่องเข้าเรื่องทุกเรื่องตลาดระยะที่ทำตั้งแต่ ย้ายมาอยู่บ้านลาดจนนะครับจนทุกวันนี้ครับ
งานดี บทบาทดี เป็นที่ยอมรับ แต่กลับอยากมากวาดถนนที่บ้านราษฎร์
ช่วงนั้นพ่อครูเดินสาย แล้วไม่มีใครไปกับพ่อครู ที่เป็นผู้เขาเรียก ผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ไม่ไปไม่มีใครไปพ่อครูก็ไปแล้วก็ไปแหละผมก็ตามไปจนท่านสำนักบอกว่าได้เวลาแล้วแหละ คงต้องไปแล้วแหละไปอยู่กับพ่อนะก็มาเริ่มต้นตั้งใจตั้งใจมาบ้านลาดตั้งใจมาแค่กวาดถนนครับตั้งใจมากวาดถนนเฉยๆ
ท้ายนี้มาดูเรื่องราว เด็ดๆดีๆ ที่อยากบอกกันเลย
แต่ตอนมาลงปุ๋ยพ่อ ลงปุ๋ยก็ที่นี่ก็ปรับปรุงใหม่ก็อยากให้มาช่วยก็มาช่วยก็วิ่งสองโลงนะครับวิ่งไปวิ่งมา แล้วท่าน หลวงพ่อติขาก็บอกว่า หยุดที่ศีรษะอโศกตัดให้ขาด ก็จบก็คือแต่ว่าก็มีอะไรให้เขาเขาปรึกษามาก็คุยบ้างอะไรบ้าง อยู่บ้านล่านี่สบายอยู่ตรงที่อยู่คนเดียว ไม่มีใครก็ทำไปมีลูกมาก็เอาลูกมาช่วยใครมาก็เอาหลานมาก็มาช่วยแล้วแต่วาสนา แต่ตอนนี้ก็นี่พวกศิษย์เก่าที่เคยเลี้ยงอ่ะมันเวียนมาก็เอาดึงมาช่วย ที่อยู่โรงปุ๋ยมันไม่น่าอยู่หรอกไม่สนุกหรอกแต่สิ่งที่เห็นความเจริญของตัวเองครับฝ่ายเตรียมการต้องเตรียมอ่ะเขาเลิกเราไม่ได้เลิก เราต้องมาเตรียมก่อนเขาอีกทุกวันทุกวันเป็นยังไงจิตใจถือสาไหมโอ้โหรอบนี้มันได้ฝึกจนบอก ไม่ได้มรรคผลอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> มาฟังเทศพระครูให้เรื่องนี้ทำเรื่องนี้อ้าวเฮ้ยน่าลองไว้ก็ทำในโรงปุ๋ยมันมีโอกาสได้ทำมากกว่าที่อื่นเรื่องกินก็โอ้โห แล้วแต่เขาให้กินเวลาไหน เขาให้กินสิบนาทีงานมันบังคับไปสิบนาทีนั่งกินหน้าเตาคนอื่นกินข้าวสบายผมกินต้องกินกับฝุ่น ทุกวันต้องกินกับฝุ่นทุกวัน ไงมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเราเราเราจะถือวางใจได้ไหมเราทำอะไรเนี่ยมันก็ติดในสิ่งที่เราทำทุกคนนะครับ ติดแล้วก็เราก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เราบอกว่านี่คือเราพูดทีไรก็ภาคภูมิใจทุกครั้งฝีมือเราเราทำมาทั้งหมด แต่พอถึงวันหนึ่งอ่ะ ไม่ได้มีอะไรอ่ะเราก็ต้องจากมันก็ต้องฝึกจากเลยตอนนี้โอ้ผมบอก อยู่กับพระโพธิสัตว์มันมันสบายกว่าจริงๆนะครับถ้าอยู่กับโพธิสัตว์ท่านก็มีเรื่องให้เราทำ และท่านอยู่กับอุปชาท่านติขาท่านก็ดูแลเรา ให้เราขัดเรา ขัดจนเราไปเสนออะไรถูกเบงหมดแล้วครับ ขัดจนจนเราบอก เราก็สบายเพราะว่าเราเรียนรู้ที่จะบอกเสนอแล้วก็จบเรียนรู้ที่จะอ้าวมีความคิดเสนอเสร็จก็จบ การได้ฝึกอย่างนี้ต่างหาก สิ่งที่ดีงามจะบอกอยู่กับพ่อสุดยอดมันมีเรื่อยๆครับมันไม่มี มันมีให้อ่ามันมีต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้มันดีกว่าเราต้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่แต่ละก้าวมันไม่ใช่ก้าวง่ายครับเหนื่อยครับ แต่ว่า พอก้าวได้แล้วมันสนุกครับ ฝากไว้ครับสู้ด้วยกันครับ
ชีวิตแบบนี้มีให้เห็น เป็นๆจริงๆ สนใจบอกได้นะครับ